วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำผัดฟักทองที่เหลือๆนะทุกคนใส่ไข่ใส่หมูสับแล้วก็ใส่ใบโหระพานะ ขั้นตอนแรกเราก็มาปอกฟักทองกันก่อนนะทุกคน ฟักทองนี่เหลือตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนติดใจความอร่อยของฟักทองลูกนี้ก็เลยมาทำเมนูนี้กัน ปอกฟักทองเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างกันเลย ตามด้วยการล้างวัตถุดิบอื่นนะทุกคนนั่นก็คือใบโหระพา พอล้างทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นฟักทองกันเลยนะทุกคน ฟักทองไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะทุกคน พอไปผัดแล้วมันจะสุกยากนะ หั่นชิ้นพอดีคำนะ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะใช้ในวันนี้นะทุกคน ก่อนที่จะไปทำเราไปเด็ดใบโหระพากันก่อนนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนเรามาเริ่มผัดกันเลย อันดับแรกเราก็ผัดกระเทียมให้หอมๆนะทุกคนให้เหลืองแล้วก็ให้หอมนะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเลย ผัดให้หมูสับสุกแล้วจากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ วันนี้เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะ นี่หมูสับก็สุกได้ที่แล้วทุกคนเราใส่ไข่ลงไปเลย ตีไข่ให้แตกแล้วทุกคนแล้วก็คนๆส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยฟักทองที่เราหั่นไว้นะ ผัดไปสักเล็กน้อยนะทุกคน จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันเลย ปรุงรสชาติกันด้วยผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส แล้วก็ผงนัวนะทุกคน ปริมาณตามใจชอบได้เลย ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็คนๆส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันนะทุกคน จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้รอให้ฟักทองมันสุกนะ นี่ปิดฝาหม้อไว้เลย ขั้นตอนนี้เราจะรอเวลาสักประมาณ 5 นาทีนะทุกคน นี่ เวลาผ่านไปแล้วฟักทองเราก็ได้สุกแล้วนะทุกคน เปิดฝาหม้อมาแล้วทุกคน หอมมากๆเลย หอมทะลุจอไปเลยนะ ขอบอกเลยนะทุกคน ฟักทองลูกนี้หวานมากๆเลย ทำเมนูแรกติดใจนะทุกคน วันนี้เป็นเมนูที่ 2 แล้วสำหรับเมนูฟักทอง นี่ทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของใบโหระพาไม่ใส่ก็ได้นะทุกคน แต่เราชอบมากๆเลย นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคน คนคนคนสักเล็กน้อยนะทุกคน ให้ใบโหระพามันยุบนะ นั่นก็คือเสร็จแล้วนะทุกคน จากนั้นเราก็ไปตักใส่ชามกันเลย เน่ เป็นไงทุกคน น่ากินมากๆเลยนะ เมนูนี้บอกเลยกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันมากๆเลย ใครชอบเมนูนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะ
Wow.